สวัสดีค่ะ มี Chevrolet TrailBlazer เข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ เป็นเอ่อตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ จดปี สองพันสิบหก เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว เอ่อ แอล ที แซด นะคะ ได้เป็นตัว แอล ที แซด รถบ้านนะคะ รถบ้านมือเดียว ราคาอยู่ที่ สี่แสน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าเครดิตดี อ่า มีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ลองเข้ามาชมรถจริงได้นะคะ คันนี้เป็นเครื่องเอ่อดีเซลนะคะ เป็นตัว สองร้อย แรงม้าแล้วนะคะ ได้ได้ตัว สองร้อย แรงม้าที่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะตามหากันคือตัวตัวปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะคะ เป็นตัว สองร้อย แรงม้า อ่า คันนี้เป็น เอ่อ รถ มือเดียว ภายในสะอาดมากนะคะ เจ้าของรถ เจ้าของเก่าดูแลดีมาก เบาะ เบาะสวย สภาพแบบดีมาก เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะคะ เบาะ เบาะพับได้นะคะ เบาะ เบาะแถวสองก็พับได้นะคะ เป็น ทำเป็นเบาะปรับนอนได้นะคะ ใคร ใครที่ชอบออกทริปไปเที่ยวเนี่ย ใช้ทำเป็น ทำเป็นรถนอนได้นะคะ เนี่ย ปรับเรียบได้ สวยมากนะคะ ใครหาอยู่สีขาวนะคะ ตอนนี้รถเข้าแล้วนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบสีขาวนะ ตอนนี้ที่ร้านมีสองคันนะคะ มีคันนี้สีขาว ตัวนี้เป็นตัวขับสองนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทุกอย่างอยู่ในสภาพเอ่อ ดีหมดเลยนะคะ กระจกไฟฟ้า กระจกพับปรับได้ทุกจุดนะคะ รถใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องนะคะ คันนี้น่ะสวยน็อตไม่มีขยับนะคะ แม็กดอกยางเต็มนะคะ ใครหาอยู่ลองแวะเข้ามาดูนะคะ อยู่ร้านอยู่เอ่อตรงเส้นหนองลีเศรษฐกิจนะคะถนนเศรษฐกิจเส้นเอ่อ ไปทางบ้านบึงนะคะ ถ้ามาจากบ้านบึงก็คืออยู่ฝั่งเข้าตัวเมืองชลนะคะ เป็นรถที่ขายดีมากๆนะคะ ช่วงนี้เพราะว่า ลูกค้าหากันเยอะแล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็เป็นรถที่มีออปชั่นออปชั่นครบนะคะ ถ้าเทียบกับรถแบรนด์อื่นแหละ แต่ว่าปีเท่ากันคันนี้คือราคาถูกกว่าประมาณสองแสนกว่า แล้วได้ออปชั่นคือแบบว่าครบๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์อื่นอาจจะได้ออปชั่นไม่ไม่เยอะเท่าคันนี้ แล้วก็ราคาจะแรงกว่านี้ เดี๋ยวพาชมรถรอบๆคันนะคะ